รายงานผลกิจกรรมพัฒนาบุคลากร กศน.อำเภอเมืองพังงา โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร อบรมเชิงปฏิบัติการ ด้านการสร้างสื่อการสอนด้วยแพลตฟอร์ม CANVA ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมบ่อแสนวิลล่า แอนด์สปา ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม CANVA 2. เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมสามารถผลิตสื่อวิดีโอและนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยโปรแกรม CANVA ได้ เป้าหมาย บุคลากร กศน.อำเภอเมืองพังงา จำนวน 15 คน โดยมีนางสิริพันธ์ แซมะแซ บรรณารักษ์ชำนาญการ เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม CANVA การสร้างสรรค์วิดีโอจากแพลตฟอร์ม CANVA โดยนางสาวสวนี ลีลาวุฒาภรณ์ บรรณารักษ์ เป็นวิทยากร การสร้าง QR Code การสร้างแบบฝึกหัดออนไลน์ แบบสอบถามความพึงพอใจออนไลน์ โดยนายอาทิตย์ พรหมมาก และนางสาวภาสินี รักเมือง ครู กศน.ตำบล เป็นวิทยากร การสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ด้วยเว็บไซต์ AnyFlip และการนำผลงานคลิปวิดีโออัปโหลดลงใน YouTube โดยนางสาวเนตรนุช อัศรีนา สาเมาะ ครูผู้ช่วย เป็นวิทยากร จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ